รีวิวการจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์แบบฉบับจริง ๆ เลยนะครับ ไปจดมาแล้วครับในวันนี้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นนายหน้าใน TikTok รีบไปจดนะครับ จะได้ไม่โดนค่าปรับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า ตอนไปจดเนี่ยมีปัญหาพอสมควร ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานเขตก็ได้โทรปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า แล้วก็จบอย่างสวยงามครับ ทุกปัญหาคลี่คลายได้ลองไปดูปัญหาในคลิปได้เลยครับ
และนี่คือเอกสารทั้งหมดที่ผมนำไปโชว์ให้นะครับ อันนี้เป็นภาพของหลักฐานที่ผมสามารถมาเปิดเผยได้ มันก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็เอกสารพวกเนี่ยครับภาพหน้าสินค้ารวม ซึ่งเอาพูดตรงๆเลยอันนี้ก็ผมก็ไป add จากชาวบ้านเข้ามา เพราะเราบอกแล้วว่าเราไปจดในลักษณะของนายหน้า ทั้งหมดนี้ผมไม่ได้เป็นเจ้าของนะ ก็ไป add มาจากไปดึงมาจากคนอื่นอีกทีหนึ่งนะครับ อันที่ 2 ก็เป็นสินค้าแยกชนิดนะครับ หน้ารวมแล้วก็เป็นสินค้าแยกชนิดนี่นะครับ นี่ เนี่ยในหน้าของสินค้าผมมีแค่ 3 ภาพนี้เลย ที่เอาไปโชว์ให้เขาที่เหลือเป็นเอกสารส่วนตัวนะครับ ทีนี้พอจุดสำคัญนะครับ คือตอนที่เราต้องกรอกใบทพนะครับ นี่ผมให้ดูจุดสำคัญ นี่ครับ ข้อนี้นะครับ ชื่อเว็บไซต์ครับ ดูดีนะครับ ชื่อเว็บไซต์ข้างบนนะฮะชื่อเว็บไซต์ข้างบนมันจะเป็น tiktok.com นะครับ แล้วก็ slash ชื่อช่องของเรานะครับ อันเนี้ยสำคัญ มันไม่ใช่ tiktok.com เฉยๆแต่ต้องเป็น tiktok.com slash ชื่อช่องของเรา ซึ่งของผมเป็นกรณี VGrow นะครับ อีกอันนึงก็คือที่มีทำให้มีปัญหาเนี่ยก็คือชนิดของพาณิชย์กิจ ช่องสีแดงที่ผมวงไว้นะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาตอนที่เจ้าหน้าที่เขาจะกรอกข้อมูลเข้าไป เพราะเราไปจดในลักษณะของนายหน้า ทีนี้พอการคำว่าเป็นนายหน้าเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้ว่าเราเป็นคนขาย มันจะเป็นการให้บริการครับ ซึ่งตรงนี้ผมพูดโดยสรุปเลย เจ้าหน้าที่จากที่สำนักงานเขตนะครับได้โทรคุยกับเจ้าหน้าที่ ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า และนี่คือคำแนะนำที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าให้สำนักงานเขตเป็นคนทำก็คือกรอกไปว่าการให้บริการโฆษณาสินค้าผ่านทางช่อง TikTok นะครับทีนี้ข้อข้างล่างจะเป็นระบบการสั่งจอง ซื้อสินค้าเราใช้ระบบตะกร้านะครับซึ่งเป็นการใช้ระบบตะกร้าของ TikTok นั่นเองนะครับเราถึงต้องเขียนว่าระบบตะกร้า ซึ่งจะเห็นว่ามันไม่ใช่ตะกร้าของเรา แต่เป็นตะกร้าของ TikTok นะครับ ข้อถัดมานะครับจะเป็นการชำระเงิน ซึ่งจะเป็นการชำระเงินออนไลน์ผ่านตัวกลางการชำระเงิน ซึ่งในที่นี้ก็คือ TikTok อีกนั่นแหละวิธีการขนส่งก็คือบริษัทขนส่ง ส่วนข้ออื่นๆจริงมันจะมีให้กรอกอีกแต่คุณก็กรอกข้อมูลส่วนตัวคุณไปนั่นแหละนะครับทีนี้มันมีประเด็นอีกอันนึงนะครับที่สำคัญเลยเรียกได้ว่าตอนไปจดเนี่ยนี่ตอบคำถามเลยนะครับว่าคุณจะไม่โดนค่าปรับขอแค่คุณใส่วันที่เริ่มกิจการกับวันที่มาจดทะเบียนให้ห่างกันไม่เกิน 30 วันนะครับแค่นี้เองจบแล้วแล้วคุณก็ไปจ่ายเงิน ซึ่งพอจ่ายเงินคุณก็จะได้ใบนี้มา นี่อันนี้คือจ่ายเงินเสร็จแล้วก็ได้ใบข้างบนนี้ เป็นอันเสร็จครบถ้วนบริบูรณ์จดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เรียบร้อย ทีนี้มาถึงคำถามนะครับคำถาม FAQ ที่ถามกันบ่อย อันที่ 1 ต้องใช้ป้ายหรือไม่คำตอบคือในเขตที่ผมไปคือเขตพระโขนงนะครับไม่ต้องใช้ป้ายใดๆครับคือเอกสารก็มีแค่3ภาพที่ผมปริ้นไปให้ดูเอกสารส่วนตัวผมแค่นั้นนะครับป้ายไม่ต้องใช้ อันที่ 2 หน้าร้านต้องใช้ไหมก็ไม่ต้องอีกเช่นเดียวกันนะเพราะเขาไม่ได้ขอแล้วผมก็ถามเขาด้วยว่าต้องมีไหมเขาบอกไม่ต้องมีนะครับ แล้วก็มีอะไรอันที่ 3 ระบบตะกร้า มีระบบตะกร้าไหมระบบตะกร้าที่ใช้คือระบบตะกร้าของ TikTok นะครับคือเราไม่มีเองอ่ะจริงแต่เราไปใช้ระบบตะกร้าของ TikTok ง่ายไหม แล้วก็จ่ายตังค์50 บาทเป็นไงครับถ้าใครยังมีคำถามสงสัยตรงไหนคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วผมจะมาตอบให้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ